พูดถึงประวัติศาสตร์ ส่วนใหญ่ของประวัติศาสตร์ประเทศไทยนั้น ถูกเขียนด้วยชนชั้นผู้ปกครอง และระยะเวลาการเขียนประวัติศาสตร์ ของเผด็จการผู้ปกครองที่เป็นเผด็จการประเทศไทยนี่ยาวนานมาก ตั้งแต่ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 หลังจากเปลี่ยนแปลงแล้ว เผด็จการก็เข้าครอบครองยาวนานกว่ารัฐบาลประชาธิปไตย เขาเขียนประวัติศาสตร์แล้วก็ยัดเยียดให้เราจำ ดังนั้นเราต้องมาพูดถึงประวัติศาสตร์ของประชาชน ประวัติศาสตร์ประชาชนนั้น เขาไม่เขียนครับ 14 ตุลาเขาเขียนไปอีกแบบหนึ่ง 6 ตุลาก็ไม่พูดถึง พฤษภาธมิฬก็ไม่พูดถึง ดังนั้นประวัติศาสตร์ของประชาชนเนี่ยครับ เราต้องช่วยกันสร้าง เราต้องช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์ของประชาชนขึ้นมา ส่วนดีส่วนด้อย อันนี้เราก็จะต้องช่วยกัน การจากไปของคุณเทิดภูมิใจดี บางคนอาจจะไม่รู้จักท่านผู้นี้แล้ว แต่คนรุ่นผมนี่รู้จัก อาจารย์จรัญ ดิษฐาพิชัยซึ่ง อยู่ที่ฝรั่งเศสลี้ภัยอยู่นี่ ท่านได้ไว้อะไรกับการจากไปของ คุณเทิดภูมิใจดี เรื่องราวของคุณเทิดภูมิใจดีส่วนตัวผมไม่ต้องพูดนะครับ แต่ว่าชีวิตทางการเมืองนี่ เราอยู่ในช่วง generation เดียวกันแม้ท่านจะอายุแก่กว่าผม แต่ว่าอยู่ใน generation เดียวกัน คุณเทิดภูมิใจดี เป็นผู้นำแรงงาน และที่ ติดตาผมที่สุดหลายคนก็รู้คงจะติดตามเหมือนกัน เวลาแกนำประท้วงนี่แม่แกปราศัยนี่ดุดันดีมาก มีหนวด แม่สมัยนั้นคนไทยมีหนวดก็น้อย และชอบใส่เสื้อลายดอก แล้วดุดัน ดังนั้น การต่อสู้ของนักศึกษาหลัง 14 ตุลาเนี่ย เรามีอุดมการณ์สังคมนิยม เราพูดถึงชนชั้นที่ก้าวหน้าเพราะการเปลี่ยนแปลงสังคมนี่ในเวลานั้นในช่วงสงครามเย็นเราพูดถึงทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงนั้น จะต้องเอาชนชั้น ของประชาชนจำนวนมากเนี่ยขึ้นมาเปลี่ยนแปลง ก็เลียนแบบบอลเชวิก ของรัสเซีย คือ ตามทฤษฎีมาร์กเลนินนั้นถือว่าคนเป็นกรรมกรก้าวหน้าที่สุด คุณเทิดภูมิใจดีก็กลายเป็นคนที่ขวัญใจ ของนักต่อสู้ในเวลานั้น ผมยังจำภาพการปราศัยที่หน้าโรงแรม ดุสิตธานีเพราะท่านเคยทำงานที่นั่น นะครับทำงานโรงแรมดุสิตธานี แล้วก็ตั้งสหภาพแรงงานขึ้นสมัยนั้น พวก นักธุรกิจ ต้องเรียกว่าในทุนก็ได้ครับล้าหลังที่สุด วันนี้ยังมีบางส่วนล้าหลังมากขนาดนั้นเหมือนกัน คือขัดขวางการตั้งสหภาพแรงงาน ดังนั้นหัวหอกที่คุณ เทิดภูมิใจดี เป็นหัวหอกนั้นหนุนด้วยพลังนักศึกษาพวกเรารู้จักกันหมดครับช่วยเหลือกัน เมื่อท่านจากไปด้วยวัย80 ปี เมื่อวันที่ 22 นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย และช่วงสุดท้ายของชีวิต ก็เป็นมะเร็งก็ธรรมดาครับคนอายุมาก ก็ เหมือนนักต่อสู้ส่วนใหญ่ทั่วไปครับเราไม่ได้มีฐานะอะไรมาก ผมก็ทำใจของผมว่าวันหนึ่งผมก็จะเสียชีวิต อยู่ในต่างประเทศ ถ้ามีโอกาสก็จะได้กลับบ้านถ้าไม่มีโอกาสก็ ตายที่ไหนก็ต้องตาย คุณเทิดภูมิใจดีได้เสียชีวิต ที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามที่วังน้ำเขียว นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆส่งภาพมาให้ ที่ผมให้ท่านดูนี่ช่วงชีวิตสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นนี่นะครับ ก็ขอให้ท่านจากไปโดย สู่สุคติ แต่ช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ย หลังจาก เราร่วมต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แล้ว หลังจากนั้นเมื่อเสร็จสิ้นสงครามเย็นป่าแตก ต่างคนต่างกลับมาเข้าเมือง แนวคิดก็เปลี่ยนแปลงกันไป แล้วแต่เงื่อนไข ผมก็เข้าสู่พรรคการเมืองเข้าสู่การเลือกตั้งทางการเมือง คุณเทิดภูมิก็เข้าสู่การเลือกตั้งทางการเมืองเหมือนกันได้เป็นสสทางอีสานหนึ่งสมัยหรือสองสมัยนะครับ แต่ว่าความคิดนี่แตกต่างกัน ดังนั้นในช่วงสุดท้ายท่านก็ไปเป็นพันธมิตร ก่อจลาจลร่วมกับ กลุ่มพันธมิตร ล้ม รัฐบาลสร้างเงื่อนไขการรัฐประหารให้ทหารทำ ก็นั่นก็เป็นสิ่งที่ท่านเชื่อ แต่ว่าในช่วงแรกเราเคารพ การต่อสู้ ที่เสียสละเพื่อบ้านเพื่อเมือง ผมเรียกว่าสิ่งนั้นคือ ประวัติศาสตร์ของประชาชน ก็ขอ ไว้อะไรให้แก่ คุณเทิดภูมิใจดีนะครับ นี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ของประชาชนอีกส่วนหนึ่ง คุณจักรภพเพ็ญแข ที่ต้องลี้ภัยอยู่ไปในต่างประเทศนานถึง17ปีและกลับมา ข่าวของท่านก็เริ่มจะลดลงละ เพราะท่านก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดย คดีอยู่ระหว่างดำเนินคดี ยังไม่มีคดีใดเบ็ดเสร็จนะครับ เรื่องอ้างยี่เรื่องอาวุธ อันนี้ก็ไปรับทราบข้อหา ที่อัยการ ที่กรุงเทพอัยการสูงสุดที่กรุงเทพ นะครับแล้วก็จะ รับฟังคำสั่งอัยการอีกทีก็ต้นเดือนหน้าเดือนพฤษภา พอเสร็จเรียบร้อยก็ไป อยุธยาต่อเจอสองคดีนะครับ ไปอยุธยา นะครับไปรับทราบข้อหาเหมือนกัน นะครับตามภาพนี้ นี่คือเรื่องราว ของชีวิตนักต่อสู้อีกคนหนึ่ง ที่ยังไม่รู้ว่า ทิศทางสุดท้ายจะเป็นยังไง ก็ขอขอบคุณเพราะผมก็เฝ้าดูว่า คุณ จักรภพเพ็ญแข จะ มีชะตาชีวิต หรือ จะถูกกระทำจากอำนาจนอกระบบเท่าไหร่ ยังไม่รู้ก็เฝ้าดูไปก่อนนะครับ เรื่องราวของบิ๊กโจ๊กนั้นยังสั่นสะเทือน หลายคนพยายามจะ จับภาพ ให้เข้าใจได้ว่าบิ๊กโจ๊กนั้น ดับเครื่องชน เลือดเข้าตา แต่ว่าอันนั้นมันง่ายไป คุณอรุณวัชรสวัสดิ์ท่านวาดรูปนี้แหมไม่ให้ท่านดู จะพลาดโอกาสนี้ไปนะครับ ท่านวาดรูป บิ๊กโจ๊กเหมือนไม้ขีดไฟ ที่ไฟกำลังลุกหัวเต็มที่แล้ว กระโดดเข้ากล่องไม้ขีด ปรากฏว่า กระบวนการ ชนชั้นนำทั้งหลายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเปรียบเหมือนก้านไม้ขีดวิ่งหนีกันกระจัดกระจายกระเจิงกันไปหมดเพราะว่าจะเผาหมดแล้ว อันนี้ก็เป็น มุมมอง <coughs> ของการ์ตูนิสต์นะครับที่ทำให้เราเข้าใจอะไรดี ผมพูดถึงเรื่อง โฆษกรัฐบาล ที่ น่าจะมีบทบาทในการเปลี่ยนมุมข่าว คือเรื่องราวของ การปรับคณะรัฐมนตรีบางทีมันน่าเบื่อครับ ไอ้เราจะไปว่านักข่าวเขาไม่ได้เขาขายข่าว ดังนั้นเขาก็แซะนั่นแซะนี่แซะนี่แซะนั่น แต่แปลก โฆษกก็ไม่หามุมข่าวใหม่ๆเข้ามา ก็นี่ว่าถ้ามีข่าวว่าจะถ้ามีการปรับคณะรัฐมนตรี ก็จะเปลี่ยนตัวโฆษกก็นั่งเฝ้ารออยู่ แต่สงสัยจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะเพราะคนที่เก่งกว่าโฆษก คือคนรอบข้าง นายกและตัวนายกเศรษฐาเองครับ เมื่อข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีมันมากมายจนน่าเบื่อน่ารำคาญ ท่านก็จะต้องปรับอยู่ดีแหละครับไม่ต้องห่วงแต่ว่ามันซ้ำแซะอยู่เรื่อยนี่มันที มันทำให้เกิดคลื่นลมมากขึ้น แล้วก็นี่คือเป้าหมายของสื่อมวลชนบางฉบับ ที่อยากจะเห็นความปั่นป่วนในรัฐบาลแล้วก็ขายข่าว แต่สู่ในรัฐบาลประชาธิปไตยนั้น ผมไม่หนีตรงนี้นะครับ ไม่หนีตรงนี้ แต่ถ้าเป็นรัฐบาลเผด็จการก็เอาเต็มที่ครับ ดังนั้นในรัฐบาล <coughs> ประชาธิปไตยแบบพลเรือนนี้จะชอบใจไม่ชอบใจก็ขอให้มันเดินหน้าไปเราช่วยกันประคับประคอง เมื่อวันอังคาร เป็นวันประชุมคณะรัฐมนตรี ต้องชื่นชมว่าท่านนายกทำเองหรือที่ปรึกษาแนะนำไม่ทราบขอชื่นชมไปด้วยนะครับ เปลี่ยนมุมข่าวครับ แม่เจ้าใครจะไม่เล่นข่าวนี้ก็แล้วแต่นะ คือ เรียก CEO แบงค์มาพบ4ธนาคารธนาคารยักษ์ใหญ่ เพราะมันปรากฏตัวเลขออกมา ว่า ช่วงนี้ไตรมาสแรก ธนาคารพาณิชย์ กำไร เกือบ อยู่ประมาณสัก 50,000 เท่าไหร่เนี่ย 50,000 กว่าล้าน เกือบ 50,000 ล้านครับ 49,995 ใน 9 แบงค์ นะครับ ใน 9 แบงค์ กำไรอันดับหนึ่ง คือกสิกร 2 ไทยพาณิชย์ 3 กรุงไทย 4 แบงก์กรุงเทพ ปรากฏว่าท่านเศรษฐา เรียกมาพบครับ เรียกมาพบ นายแบงก์ CEO 4 คน เศรษฐาเรียกคุยผู้บริหาร4แบงก์ก่อนประชุมครม.ขอความร่วมมือลดดอกเบี้ยช่วยกลุ่มเปราะบาง บางทีการเมืองนะครับการใช้อำนาจ ไม่มีอำนาจโดยกฎหมาย แต่เราใช้อำนาจในฐานะได้รับมอบหมายจากประชาชน ก็ประชาชนเดือดร้อน จากหนี้สินมากมาย และไอ้แบงก์ชาติ ท่านนายกมี <coughs> ความสัมพันธ์โดยตรงกับผู้ว่าแบงก์ชาติไอ้เจ้าเศรษฐพุทธขอมันลดดอกเบี้ยเท่าไหร่ให้มันประสานกับธนาคารเท่าไหร่มันก็ไม่ทำ อ้างนู่นอ้างนี่ เพราะว่า <coughs> เมื่อเช้าวันอังคารนี้น่าสนใจ ท่านเชิญมาพบเลยครับ หนังสือพิมพ์หลายฉบับลงนะครับนี่ผม เก็บข่าวง่ายๆเห็นชัดๆจากผู้จัดการจากเดลินิว นายกคุย4ผู้บริหารแบงก์ขอปรับลดดอกเบี้ยช่วยกลุ่มเปราะบาง มี CEO แบงก์กสิกรไทย นะครับกรุงไทย กรุงเทพ ไทยพาณิชย์ 4ธนาคารเท่านั้นเอง โดยร้องขอว่า ช่วยเหลือท่านไม่ได้บอกให้ลดดอกเบี้ยนะ ท่านรู้นี่แสดงว่า <coughs> คุณเศรษฐานี่เป็นงานมากขึ้นแล้ว บอกขอให้มาทำความเข้าใจ เกี่ยวกับกลุ่มเปราะบาง ท่านยังใช้ภาษาว่ากลุ่มเปราะบางนั้น ขอให้ท่านไปพิจารณาเองก็แล้วกันก็คือคนยากคนจนนั่นแหละที่กู้แบงก์คนชั้นกลางกลางล่างกลางบน แต่ว่าท่านไม่กำหนดไปพูดเป็นนามธรรม นะครับ เพราะว่าถ้าพูดเป็นรูปธรรมนี่ มันอาจจะเป็นปัญหาเป็นประเด็นการเมืองได้ แล้วท่านก็บอกว่าคนที่มาพบกันนี่ก็รู้จักกันมาเป็นเวลา20 ปีแล้ว โอ้แน่นอนสิครับ ก็ท่านเป็นประธานบริษัทใหญ่ของ Real Estate สร้างบ้านจัดสรรทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ใช้บริการแบงก์ ท่านก็ พูดทำให้ ทุกคนก็ ดูภาพดีครับ พอCEO นี่กลับไปเขาก็ประชุมสมาคม ธนาคารพาณิชย์เลยครับ ส่วนจะลดได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง โดย นายพยงศรีวณิชนะครับ ซึ่งเป็นประธานสมาคมธนาคารไทยเขาก็เรียกประชุม ตรงนี้ครับที่ผมมองว่า ในทางการเมืองเนี่ย แม้ว่าระบบมันไม่ใช่ประชาธิปไตย เป็นประชาธิปไตยครึ่งใบ แต่วันนี้ฐานที่ชอบธรรม ไม่ว่าคุณจะปกครองด้วยระบบอะไรเนี่ยฐานที่ชอบธรรมอยู่ที่ ปากท้องของประชาชน เมื่อประชาชนเดือดร้อน นายกก็ต้องมีหน้าที่ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องดูแต่ละเรื่อง เรื่องนี้เรื่องแบงก์ ก็แบงก์เล่นกำไรกัน 50,000 กว่าล้านนึงแค่ไตรมาสแรก ทุกธนาคารเพิ่มหมดเลย รวยกันอยู่แล้วก็รวยกันขึ้นไปอีก ดังนั้นสภาพเช่นนี้เนี่ย ท่านนายกเป็นไม้เบื่อไม้เมา ไม้เมากับไอ้เจ้าเศรษฐพุทธมาหลายรอบเต็มที ผมถือว่า สิ่งที่ท่านทำครั้งนี้ นะครับ เป็นสิ่งที่เหมาะสมครับ และเป็นวิธีการที่จะทำให้ มะม่วง ขั้วเน่าครับ ไอ้เจ้าเศรษฐพุทธ มีข้อครหากันเยอะมากว่านายกจะปลดนายกก็บอกผมไม่ได้ปลด หนังสือพิมพ์ก็จับตาว่าจะปลดได้ไหม อ๋อไม่ต้องห่วงนะครับ ปลดได้ แล้วผมบอกเลยว่า สุดท้ายจะถูกปลด ผู้ว่าแบงค์ชาติจะถูกปลด ถามว่าถูกปลดจากอะไร หลายรูปแบบครับ คือขั้วเน่าร่วงเองฮะ ขั้วมะม่วงเน่าร่วงเอง เพราะมันไม่มีความชอบธรรมใดๆเลย ที่ยืนขาแต่กระต่ายขาเดียวแล้วไม่ฟังนายกไม่ฟังไม่เป็นไร <coughs> แถมยังพูดท้าทายอีกต่างหากแม่ไอ้นี่มันก็เกินเหตุเกินผลไป นะครับมันเกินเหตุเกินผลไป ผมนึกบอกว่า <coughs> วันนี้เนี่ย ถ้าเราดูจากสถานการณ์เราจะเห็นทันทีว่า สุดท้ายเนี่ย ท่านฟังผมไว้กันแล้วกัน ไอ้เจ้าเศรษฐพุทธจะไม่ได้เป็นผู้ว่าแบงค์ชาติ ขอเวลาอีกนิดหนึ่งครับ ขอเวลาอีกนิดหนึ่ง ขอเวลาจากอะไร รัฐบาลเขาไม่บอกอะ แต่ผมอ่านเกมเนี่ยรู้เลย ขอเวลาให้ผ่านวันที่11ไอ้สว เผด็จการหลุดออกไปซะ แล้วดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งคลื่นลมอีกทีหนึ่ง เมื่อรัฐบาลแข็งแรงขึ้น แล้วทุกอย่าง มันจะขับเคลื่อนไปตามทิศทางนี้ผมบอกได้อย่างนี้ แล้ววันนี้ รัฐบาลก็กำลังแข็งแรงขึ้น ด้วย ข่าวสารเงินดิจิตอลครับ ข่าวสารเงินดิจิตอลวันนี้ ไทยรัฐ ท่านดูนะ ประชุมครม.เสร็จเมื่อวันอังคาร จริงๆนายกไม่ได้มีอะไรใหม่แล้วผมฟังดูนะ ที่มาแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน จะมีลูกเล่นหน่อยเท่านั้นแหละครับ คือถาม นักข่าวแล้วนักข่าว พอแถลงเสร็จนักข่าวมีอะไรจะถามไหมนักข่าวถามช้าท่านเลยบอกโอเคนะขอบคุณนะไปเลย ก็เลยฮากันความจริงเป็นลูกเล่น ดูจากหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ วันพุธ เงินดิจิตอลผ่านครม.เศรษฐา ควงพรรคร่วมแถลง จริงๆไม่มีอะไรใหม่แล้ว พิเศษเพิ่มเติมที่น่าสนใจแต่ที่น่าสนใจก็คือ ความ การผ่านคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ และควงคณะรัฐมนตรีมายืนแถลงข่าว ไทยรัฐ เดลีนิว ครม.เคาะเลือกสวขอโทษคนละอันนี้ มีข่าวอื่น ข่าวสด นะครับ นายกก็ยืน แถลงข่าว ภาพข่าวอันนี้เนี่ยครับ มันก็จะเป็นเรื่องราวที่จะทำให้เราเห็นความจริงว่า ความชอบธรรมมากขึ้นทุกที นะ ความชอบธรรมมากขึ้นทุกที ดังนั้นภาพที่ท่านเห็นยืนแถลงข่าวเป็นทีมครม.ทุกพรรคนั้น หมายความว่า คล้องแขนชกกันแล้วคล้องแขนเดินหน้า นะครับ ส่วนใครจะบอกว่ามัดคอก็แล้วแต่ท่านแต่นี่แหละครับคือ งานการเมืองที่ ท่านนายกกำลังดำเนินการ นะครับ จากหนังสือพิมพ์ อันนี้ก็ของมติชน ก็เหมือนกันครับ มติชนยิ่งลงชัดใหญ่ นะ ลงชัดใหญ่ มติคณะรัฐมนตรีไฟเขียว เป๋าดิจิตอล นะนี่ มติชน ชัดเจนเลยครับ ฉบับอื่นๆก็เหมือนกันครับ ดังนั้นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ในหลังครม.มีนัยยะสำคัญ ก็คือ คล้องแขนคณะรัฐมนตรีเดินหน้า เรื่องเงินดิจิตอล ส่วน จะไปได้ยังไงก็ต้องดูกันต่อไปแต่นี่คือ เกาะติดคิดทันข่าวครับ